มาต่อกันที่อันดับที่ เก้า เลยนะครับกับ The Thing ไอตัวเขมือบโลก ยังคงอยู่กันกับเกมแนว Horror Survivor ที่สร้างจากหนัง Horror Sci-Fi สุดโด่งดังอย่าง The Thing ไอตัวเขมือบโลกนะจ๊ะ โดยเกมนี้ก็เช่นเดียวกันกับเกม Alien Isolation เลยนะครับ ที่จะมีเนื้อหาต่อเนื่องกันกับภาคแรกของแฟรนไชส์โดยเราจะต้องรับบทเป็นหัวหน้าทหารรับจ้างนะครับที่ถูกส่งไปตรวจสอบศูนย์วิจัยในแอนตาร์กติกาที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่อนักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับที่ทำงานที่นั่นได้หายตัวไปอย่างปริศนา ผู้เล่นจะต้องสำรวจสภาพแวดล้อมต่างๆภายในเกมรวมถึงหาเบาะแสต่างๆ แล้วก็ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ในหมู่พวกเรา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง The Thing นะครับก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าไอตัว The Thing เนี่ยมันก็คือเอเลี่ยนที่สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ อาจจะแปลงร่างเป็นเพื่อนของคุณ เป็นพ่อของมึง เป็นแม่ของมึง เป็นเมียของมึงได้หมดเลยนะครับ แม้กระทั่งเป็นน้องหมามันก็สามารถแปลงได้ แล้วไอ้จุดขายของ The Thing ตรงนี้แหละครับผมที่เขาหยิบยกมันเข้ามาใส่ในเกมด้วยนั่นคือระบบ Trust and Fear ซึ่งผู้เล่นจะต้องคอยบริหารความเชื่อใจของสมาชิกภายในทีมนะครับ ถ้าความเชื่อใจของเพื่อนสมาชิกเรามีมากพอนะครับ เขาก็ช่วยร่วมมือต่อสู้กับเรา แต่ถ้าเกิดว่าความเชื่อใจของเพื่อนสมาชิกลดน้อยลง และความกลัวได้เข้ามาแทนที่มากขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อสู้ทำร้ายกันเองก็ได้ นับว่าเป็นระบบเกมที่แปลกใหม่มากเลยนะครับสำหรับยุคสมัยปี สองพันสอง แถมบอทในเกมก็ไม่ได้โง่ขนาดแยกแยะอะไรไม่ออกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรายิงปืนขณะต่อสู้กับเอเลี่ยนนะครับ แล้วกระสุนปืนไปถูกเพื่อนของเราโดยไม่ได้ตั้งใจ มันก็จะไม่ได้ทำให้ค่าความเชื่อใจของเพื่อนเราลดน้อยลงเท่าไหร่นัก แล้วถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเรื่องความหลอนความกดดันแล้วแล้วก็นะ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะออกมาในมุมมองของบุคคลที่ สาม แต่ก็นับว่าเป็นเกม Horror Survivor อีกหนึ่งเกมที่ทำออกมาได้โคตรกดดันแล้วก็โคตรหลอนเลยเลยครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับยุคสมัยแล้วนะครับ ทั้งระบบการเล่นทั้งความกดดันที่เราจะได้รับจากเกมถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยสำหรับสมัยนั้น จะเรียกว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่สร้างจากภาพยนตร์ที่ถือว่า underrate เลยก็ว่าได้นะครับ